สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ซึ่งเอ๊ะเปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ วันที่แปะไว้ให้แล้วที่ลิงก์นะคะ ทีนี้ว่าใครอยากติดตามเอ๊ะนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เพราะว่าถ้าท่านไม่กดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะไม่แจ้งเตือนนั่นเองค่ะ ทีนี้ว่าแจ้งนิดนึงนะคะ LINE แอดของเอก่อนอันนี้เหมือนอาจจะมีปัญหานะคะ search ไม่เจอ แต่ตอนนี้คิดว่าแก้ปัญหาได้แล้วนะ ใครที่แอด LINE แอดไม่ได้นะคะ ด้วยจากชื่อข้างล่างหรือลิงก์ข้างล่างก็แจ้งบอกได้นะคะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าไปแบบตัดสินใจอะไรแบบด้วยการดูคลิปนี้เพียงคลิปเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงชะตาของคุณ เป็นการดูภาพรวมแบบกว้างๆ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปค่ะ โอเค ชาวราศีมีนนะคะ เอ๊ะจะแบ่งไพ่เป็นแถวแรกเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นตัวคุณ แล้วก็ตัวเขาคนนั้นนะ แล้วเดี๋ยว part ที่2เราจะมี Pick a Card นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นการจับคู่สำหรับชาวสองราศีมีนกับธาตุต่างๆค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้คุยกันแล้วหรือคะ <laughs> สี่ดาบมาเลยนะ สี่ดาบนะคะในเคสนี้หมายถึงว่าคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์เลิกคุยบล็อกกันหรือว่าใครบางคนนี่คือเงียบหายกันไปแล้ว ชาวราศีมีนกับคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภหรือเป็นชาวธาตุดินก็ได้ค่อนข้างชัดเจนหรือเป็นราศีอื่นก็ได้นะคะ การดูในคลิปอย่างที่บอกนะว่ามันไม่ใช่เป็นดวงชะตาคนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันตรงกันก็ถือว่าจิตสมพงษ์แล้วกันนะ คือเอ๊ะมองว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะกับคนคนนั้นของคุณเนี่ย มันผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะ จนมันถึงแบบสุดทางละ แล้วตอนนี้ไม่ได้คุยกันแนวโน้มของคุณกับคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่อ่ะ มันอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ หรือคนที่คบคุยกันอยู่มาสักพัก แล้วอยู่ดีๆเขาก็เงียบไป ถ้าคุณถามว่าจะมีโอกาสที่จะได้แบบกลับมาคุยกันอีกไหม เอ๊ะเปิดไพ่เพิ่ม ตลกมากอ่ะ มีโอกาสได้คุยด้วยอ่ะ 2ถ้วย เอ๊ะเน้นเลยนะว่าถ้าคนคนนี้เป็นชาวธาตุดินนะคะชาวราศีมีนจะได้คุยกับเขาอีกครั้ง แต่เอ๊ะไม่รู้ว่ามันจะได้คุยกันลักษณะที่ว่าแค่ไลน์มาเหรอคะ โทรมาหรือว่าเขาจะมาหาเจอแบบ face to face หรือเปล่า อันนี้ case by case นะคะ ทีนี้ว่าคลิปอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดเพิ่มอะแต่เอ๊ะคิดว่าชาวราศีมีนกับคนคนนี้อาจจะแต่งงานกันมาก่อน คือไพ่ไฮโรเฟนไพ่พระอันนี้นะคะ หมายถึงว่าการทำถูกต้องตามจารีตประเพณีหลายครั้งหมายถึงการแต่งงาน เอ๊ะเลยคิดว่าใครบางคนอาจจะอยู่ในสถานะที่แบบเลิกลาหย่ากันมาหรือเปล่า หรือว่าเคยคุยกันเรื่องแต่งงานหรือแบบมีความจริงจังอะพอสมควรนะคะ ถ้าตอนนี้เงียบหายไม่ได้คุยกันนะคะ คุยกันเป็นพักๆอะจะมีโอกาสได้แบบกลับมาคุยกันอีก หรือในอีกทางนึงของการที่ได้ไพ่2ถ้วยหมายถึงว่ายังมีใจให้กันอยู่ เพราะว่ามันเป็นไพ่2ถ้วยไง ใบนี้จริงๆมันกึ่งๆเป็นเหมือนกับไพ่โซเมตนะคะ จะถามว่าเป็น soulmate ไหมก็ใช่นะคนนี้ แต่ว่าโอกาสในการที่แบบจะอยู่ด้วยกันต่อไปในอนาคตก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคะ โอเคสำหรับไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีมีน The Moon นี่คือไพ่ตัวตนของคุณสำหรับไพ่ Major ค่ะ ชาวราศีมีนยังรู้สึกครึ่งๆกลางๆอยู่ คุณได้ไพ่ราศีมีนกับ Justice ใครบางคนอาจจะคุยกับชาวธาตุลม อันนี้คือราศีตุลนะคะ คุณอาจจะมี conflict บางอย่างกับคนคนนี้ในการมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เนื่องจากว่าครอบครัว ทางบ้านไม่เห็นด้วย เพื่อนฝูงครอบครัวไม่ชอบ รู้สึกว่าคุณสองคน มีฐานะ ทางสังคม การงานการเงินไม่เหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามัน stuck อยู่ตรงนี้ นี่คือจุดที่ชาวราศีมองอยู่นะคะ ชาวราศีมีนมองอยู่ว่าปัญหาของตัวฝั่งคุณน่ะมันคือเรื่องของคนรอบข้างไม่ชอบไม่เห็นด้วยไพ่ Justice บ่งบอกเนาะถึง เหตุผลนะคะ หรือว่าเป็นรูปตาชั่งที่เราเห็นน่ะความเหมาะสมหรืออะไรบางอย่างที่มันแบบ balance อะไรประมาณนี้นะ ก็ ใบสุดท้ายมี Ace of Cups นะคะ เอ๊ว่ามันยังไปได้อยู่นะ ถ้าคุณยังจริงจังมากพอไพ่หนึ่งถ้วยเอ๊มองว่ามันเป็นการให้โอกาสค่ะ แต่ว่าบนหน้าไพ่มีนกพิราบด้วย นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้อง ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คือถ้าเขาอยู่กับคุณได้ เขาไม่ได้แคร์เสียงแบบ ในเรื่องของแฟนของคุณ คนรักของคุณไม่ได้แคร์ว่าที่บ้านคุณชอบเขาหรือเปล่า คนรอบข้างคุณชอบเขาหรือเปล่า คุณก็จะไปได้กับคนคนนี้นะคะ ฝั่งของเขานะคะ เขาอาจจะราศีพิจิกด้วยก็ได้นะ เอ๊ะขอโทษจริงๆ เอ๊ะต้องอ่าน ชื่อราศีตั้งแต่แรก นะคะ ก็คือจะมีพฤษภมีตุล มีมีน มีพิจิกนะคะ นั่นคือราศีคร่าวๆที่อาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีนค่ะ พิจิกอันนี้ตัวของเขาอาจจะเป็นแพทย์พยาบาลทหารตำรวจหรือชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เอว่า เขาเอง ส่วนหนึ่ง เขายังไงก็ได้ คือถ้าคุณแสดงความชัดเจนว่าคุณจริงจังกับเขา เขาก็จะยังอยู่ค่ะ เพราะเขารู้สึกว่ามันเพียงพอแล้วที่ คุณให้สถานะกับเขา ส่วนคนอื่นเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรนะคะ แต่ว่าไพ่มันติดอยู่ที่ว่าไพ่ High Priestess ใบนี้เอ็มมองว่าคุณต้องคบกันแบบลับๆเท่านั้น คุณถึงจะไปอยู่แบบ คือยังไปต่อได้อะมีไพ่ The World นี่คือไพ่ต่างชาติอีกแล้วอะต่างชาติต่างถิ่นต่างศาสนา อาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะคะ ที่อยู่เมืองนอกลูกครึ่ง คนละศาสนาอะไรประมาณนี้โซนนี้ได้หมดเลยนะคะ เวลาขึ้นเดทกับ The World นะคะ ใบแรกกับใบสุดท้าย มีเกณฑ์น่าจะเป็นคนแบบนี้ หรือว่าเป็นคนที่คุณกับเขาอะอยู่ห่างกัน เป็น distant love แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวเขามองความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไง เขาก็มองว่าเขาก็สู้เยอะนะ เอว่าเขาสู้เยอะ คือถ้าคุณแบบไม่ไปจุกจิกมาก ไม่มีการแบบว่าหรือว่าทำให้หมดกำลังใจ เอว่ายังไปได้ต่อนะคะ โอเค นั่นคือภาพรวมค่ะ ชาวราศีมีนกับคนคนนี้อาจจะแบบรู้สึกเหนื่อยหน่อย คือถ้าคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะหลงรักกับใครบางคนที่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างศาสนานะคะ ทำงานที่มีวิชาชีพ มีไลเซนส์อะไรแบบนี้นะ ก็ ถ้าคนโสดมีคนเข้ามาตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ชัดเจนเรียนรู้กันไปก่อนค่ะ โอเค นั่นคือไพ่ภาพรวมของราศีมีน เราจะเข้าสู่ในช่วง Pick a Card อันนี้น่าจะ ดีสำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปทั่วไปและคุณก็ยังได้เลือกไพ่ Pick a Card นะคะ ไพ่ของตัวคุณเองอีก เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กัน ไม่ว่าคุณจะคบคุยกับใครอยู่นึกถึงหน้าคนคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเอ๊จะแบ่งไพ่เป็น3กองให้คุณเลือกไพ่กองที่แบบ คุณชอบมากที่สุด ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เราจะมาเช็ค energy กันว่าชาวราศีมีนกับคนคนนั้นเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเอ๊ขออนุญาตสับไพ่อีกนิดนึง หยิบกองละ2ใบเนาะ กองแรก อ่านแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบกว้างๆ ใครที่รู้สึกว่าแบบไม่แม่นไม่ชอบก็ข้ามไปได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ โอเค วางให้สวยๆหน่อยนะคะ เอ๊ะจะแบบทำให้มันง่ายโดยการเอาหินมาวางให้ ใครสนใจหินมงคลดูได้นะคะ ใน IG White Sage Collections มีทั้งแบบสำเร็จรูปหรือจะสั่งทำ Customize เปิดไพ่ตามดวงก็ได้นะคะ เอ๊ะเป็นคนร้อยเองทุกเส้น หินทุกเส้นจะผ่านการล้าง Energy แล้ว ผ่านการล้างน้ำมนต์นะคะ แล้วก็สวด แล้วก็คุณสามารถเลือกได้ตามที่คุณชอบถูกใจเส้นไหนก็เส้นนั้นค่ะ อ่ะ อันแรกนะคะ กล่องแรกคือ Strawberry Quartz นะคะ จะเป็นหินกลุ่มควอตซ์ มีจุดแดงๆเหมือนผลสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้คือ Kyanite อุ้ยขอโทษ <laughs> Kyanite นะคะ อันสุดท้ายเป็น Aquamarine นะคะ จะช่วยในเรื่องของ ความรัก ความสัมพันธ์นะ การปลอบประโลมจิตใจอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เลือกหินที่คุณชอบมากที่สุดค่ะ โอเค เริ่มอ่านที่ Strawberry Quartz นะคะ ใครเลือกไพ่กองนี้ชาวราศีมีนกับคนคนนั้นของคุณมีโอกาส พัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่ได้เจอคุณจะได้เจอในเร็วๆนี้ ใครบางคนมีเกณฑ์ที่ว่าอยากคอมมิตความสัมพันธ์ เช่นจากเพื่อนไปเป็นแฟน จากแฟนไปเป็นสามีภรรยา มีโอกาสนะคะ เขาจริงจังกับคุณค่ะ คุณมีโอกาสได้พูดคุย คือการที่เอ๊บอกว่ามีโอกาสอาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้ เพราะว่าอย่างที่บอก case by case นะคะ ไพ่สี่ไม้หมายถึงความจริงจังนะคะ หมายถึงการแต่งงาน คุณเห็นหน้าไพ่เนาะ ฉะนั้นเนี่ย การตีความ เคส by เคส ก็คือถ้าคุณเพิ่งรู้จักกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่าคุณจะแต่งงานกันปีนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้ขยับความสัมพันธ์ค่ะ เขาจริงจังกับคุณ เขารักคุณจริง เขาชอบคุณ แต่ทีนี้ นะคะ คุณก็ต้องพยายามทำให้ อะไรอะคือทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันด้วยนะ ใครเลือกไพ่กองนี้เอคิดว่าคุณสมหวังค่ะ ไปแบบเร็วๆเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ อันถัดมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นไคยาไนท์นะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ โอเค ใครเลือกไพ่กองนี้ก็อาจจะได้ตกหลุมรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนที่อายุเยอะแล้ว เยอะแล้วเหรอ แม่หมอก็เยอะแล้วนะ แต่ก็ถือว่าเลข3เลข4แหละ ประมาณนี้นะคะ ที่แบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าโสดมานาน แล้วก็ได้มีคนเพิ่งคุยถูกอกถูกใจกัน ทีเนี้ยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบ หวาดระแวงนิดนึง คุณได้7ดาบไงอ่ะ7ดาบเนี่ย เอ๊ะมองว่ามัน ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะโกหกหลอกลวงคุณเสมอไปนะคะ เอ๊ะว่ามันน่าจะเป็นความหวาดระแวงที่คุณรู้อยู่ว่า เขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับคุณ หมายถึงสัญชาตญาณคุณบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาอาจจะไม่จริงจังกับคุณเนื่องจากว่าคุณรู้ว่าเขาเพิ่งหย่ามาแล้วเขายังต้องอยู่บ้านเดียวกับภรรยาเก่าสามีเก่าหรือว่าเขายังต้องคุยกับแฟนเก่าเพราะเขาทำธุรกิจร่วมกันมันจะเป็นความระแวงลับลวงหลอกอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่า ความสัมพันธ์ของใครบางคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานอันนี้เอ๊ก็อยากให้ชะลอชะลอนิดนึงสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะสำหรับคนคนนั้นของคุณดูกันไปก่อนค่ะ โอเคกองสุดท้ายนะคะกองสุดท้ายก็จะเป็น Aquamarine อันนี้นะคะเป็นสีฟ้าใสๆนะคะ ดูสิว้าว The Empress Hermit อันนี้คือราศีกันนะมีนคบกับกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูเมื่อกี้มีไพ่ราศีไหมอ๋อไม่มีเอ๊ะไม่ได้ อ๋ออันแรกนะคะใครเลือก Strawberry Quartz นะคะอันนี้จะเป็นธนูนะคะเผื่อว่าแบบจะได้จับคู่กันได้คนที่เลือกไพ่ Aquamarine นะคะอันสุดท้ายอันนี้จะได้ไพ่ The Empress กับ Hermit ซึ่งหมายถึงราศีกันหรือชาวธาตุดินคนคนนี้เป็นคนที่แบบเลิศเลอ perfect มากแต่เขามีความอินดี้มีความโลกส่วนตัวสูงเขาอาจจะทำงานที่ เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่สอนคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะไพ่ Hermit คือไพ่ฤาษีนั่นเองนะคะจริงๆใครที่ได้ไพ่กองนี้แนะนำให้ไปไหว้พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาหรือท่านเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะจะช่วยส่งเสริมดวงในเรื่องของความรัก เวลาไปพูดไปขอนะคะก็อย่าบ่นไม่แนะนำให้บ่นนะคะก็คือไปไหว้ขอพรนะคะแล้วก็ สักการะบูชาตามปกติสามารถ ติดผลไม้ติดธูปเทียนไปได้นะคะตามของแต่ละสถานที่เพราะเดี๋ยวนี้บางที่เขาไม่ให้จุดธูปเนาะก็เอาเป็นของไหว้ก็ได้ค่ะหรือดอกไม้ก็ได้นะแนะนำนะคะจะได้เสริมดวงในเรื่องของความรักทีนี้คุณกับคนคนนี้เอ๊ะคิดว่า ข้อดีของไพ่ก็คือคุณได้ไพ่ดีทั้ง2ใบ แต่มันเป็นไพ่ดีที่แบบเหมือนมันไม่ได้ commit กันตอนเนี้ย เหมือนต่างคนอาจจะมีหน้ากากทางสังคมที่ทำให้คุณต้องมีระยะห่างกัน ข้อแนะนำของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เอ๊ะแนะนำว่าคุณคบกันได้ แต่อย่าบอก ใคร พยายาม ให้อยู่ในโลกส่วนตัวของคุณ อย่า โพสต์ลงโซเชียล อย่าโพสต์ลง IG อย่าบอกคนเยอะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไปได้ดีค่ะ โอเค เรามาถึง part สุดท้ายแล้วนะคะ part สุดท้ายก็จะเป็น part ที่เราดูในเรื่องของ เดี๋ยวใช้ไพ่ Tarot in Wonderland แล้วกันนะคะ เราจะดูเป็นจับคู่นะคะของชาวราศีมีนกับธาตุต่างๆ ราศีมีนกับธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ เรามาดูพร้อมกัน นึกถึงหน้าคนคนนั้นได้เลยค่ะ อันนี้เป็นการอ่านแบบจับคู่นะคะ คลิป EP นี้เป็น EP แรกนะคะ ที่เอทำแบบให้มี pick a card ด้านในตรงไส้กลาง ชอบไม่ชอบก็บอกกันได้ค่ะ โอเค ชาวราศีมีนกับธาตุดินนะคะ เอว่าชาวราศีมีนกับธาตุดิน โดยเฉพาะคุณคบกับเพศที่3หรือต่างชาติ คุณจะค่อนข้างผิดหวังในตัวเขานิดนึง คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนๆที่คุณหรือเขาอาจจะต้องเลือก แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบมันไม่เป็นไปตามที่คุณ plan เอาไว้ เอ๊ะพูดคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเอ๊ะไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณรู้สึกยังไง แบบ exactly ว่าคุณชอบใคร แต่ตรงเนี้ยคุณได้ไพ่3ดาบ คุณได้ไพ่5ถ้วย เอ๊ะก็เลยคิดว่า ชาวราศีมีนน่ะอาจจะ พยายามทำในสิ่งที่คุณก็รู้อยู่ว่า ผลมันจะต้องเป็นยังไง คือดื้อ ชาวราศีมีนเอ๊ะมองว่าตรงเนี้ยคือดื้ออยู่ พยายามที่จะ ดึงความสัมพันธ์บุคคลที่1 บุคคลที่2เนี่ย ดึงเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณไม่สามารถรักษาใครไว้ได้เลย มันคือแบบดูจากหน้าไพ่นะคะ อันนี้เป็น Tarot in Wonderland ตัว character Alice กำลังไขว่คว้านะคะ พยายามเอื้อมขึ้นไปบนโต๊ะ ซึ่งดูจากไซส์ของเธอแล้ว เธอไม่น่าจะเอื้อมขึ้นไปได้อะ คือเรารู้สึกว่าชาวราศีมีนกับชาวธาตุดินยากหน่อยนะ ความสัมพันธ์นะคะ สุดท้ายมันจะตกอยู่ที่ไพ่3ดาบ ใครดูคลิปนี้แล้ว คงต้องหาทางแบบเคลียร์แล้วล่ะ ในเวของมันนะคะ ทำให้ถูกต้องแล้วกันนะ ชาวราศีมีนกับธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีนกับธาตุน้ำเอง โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎนะ หรือใครบางคนที่คบกับคนที่ทำงานมีไลเซนส์ต่างๆนะคะ วิชาชีพทางเฉพาะนะ คุณกับเขา ตอนนี้ถ้าคุณคิดถึงเขา คุณรอการคอนแทคของเขา เอ๊ะคิดว่ามันยังแบบ คุณยังต้องรอต่อไป หน้าไพ่คุณค่อนข้างอยู่นิ่ง เป็นการที่แบบไพ่แนะนำให้คุณ ใช้ชีวิตประจำวันของคุณไปก่อน ทำงาน โฟกัสเรื่องงาน เรื่องเรียนไปก่อนนะคะ เขายังไม่ได้กลับมาหาคุณ หรือว่าความสัมพันธ์ถ้าคุณมีคู่อยู่ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเป็นไปแบบกักกักอะ กักกักเหมือนแบบประวิงเวลาแบบรอไปก่อน คือดูท่าทีของเขาเหมือนแบบ เอาเป็นว่า เป็นแบบกราฟแบบ เรียบมาก <chuckles> นะคะ คือช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินด้วย ระวังเรื่องการเงินสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินกับแฟน อาจจะเป็นการที่คุณไปลงทุนอะไรร่วมกัน หรือว่า มีการใช้จ่ายเงินนะคะ จน เป็นหนี้บัตรเครดิตอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่5เหรียญนะ อาจจะแฟนคุณอาจจะขัดใจอะไรคุณนิดนึงด้วยนะคะ โอเค พื้นที่มันน้อย เดี๋ยวแม่หมอขอเก็บไพ่ก่อน ถัดมานะคะ ก็จะเป็นชาวราศีมีนกับธาตุลมค่ะ ธาตุลม ชาวราศีมีนกับธาตุลม ช่วงนี้ระวัง ขัดแย้งกันนะคะ คนโสดระวังเจอคนที่เพิ่งรู้จักใหม่ๆ แต่ดันมีครอบครัวแล้วค่ะ คนที่มีคู่อย่างที่เอ๊บอกระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะ การปะทะคารมกันนะ โอเค ถัดมานะคะ เป็นธาตุไฟ ธาตุไฟ ราศีมีนกับธาตุไฟ ราศีมีนกับธาตุไฟ โดยเฉพาะพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ถ้าคุณได้เป็นโสด คุณเพิ่งพบเจอใครที่แบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ค่อนข้างชัด มีตัวราศีมีนอยู่ใน ระนาบของชาวธาตุไฟ ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Friend with Benefits คือมีความ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบ มีผลประโยชน์ร่วมกัน อาจจะคบเพื่อเป็น connection ในเรื่องของการทำงาน หรือว่า ตัวคุณกับเขาคบกันเพราะเรื่อง 18 บวก เป็นความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ อันนั้นคือคำแนะนำค่ะ โอเค เดี๋ยว เอ๊ะเปิดไพ่นิดนึงนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะ ถ้าคนโสด Two of Wands โอเค ไพ่ใบแรกอะเป็นไพ่คนโสด Hermit นะคะ ถ้าท่าน โสดอยู่ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่น่าสนใจ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือธาตุไฟก็ได้ พบกันตอนแรกๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่สเปคของคุณน่ะ อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะชอบคนขาว คนตี๋อะไรเงี้ย แต่เขามาแบบแนวแบบคมเข้ม ประมาณนั้นน่ะนะคะ คือคุณจะได้พบเจอกับคนที่ไม่ใช่สเปคของคุณ แต่คุณเรียนรู้คบกันไปแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า มันโอเค ใช่ เนี่ยมีไพ่1ถ้วย พบรักใหม่นะคะ คุณได้1ถ้วยแล้วไพ่2ถ้วยด้วย ฉะนั้นคนโสดนะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะสำหรับชาวราศีมีน คนโสดมีโอกาสจะมีคนเข้ามา และเอ๊ะเตือนสำหรับคนที่มีคู่ด้วยค่ะ อาจจะไป ถูกอกถูกใจกับใครบางคนแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน ฉะนั้นระวังเรื่องผิดศีลนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามา ในเรื่องของ support ในเรื่องของการงานของคุณที่ได้ร่วมงานด้วยกัน คนที่แบบคุณไม่ได้คิดตอนแรกว่าจะถูกใจว่าจะชอบนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ โอเค นั่นก็คือคำแนะนำค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะคะ ข้างล่างเอ๊ะจะแปะแบบวันที่ของแต่ละราศีไว้ให้ แล้วก็จะมี playlist ของ คลิปต่างๆ คลิปดวงรายเดือนนะคะ ดวงเมษายนออกแล้ว แล้วก็คลิปดวงความรัก คลิปเลือกไพ่ทำนาย Pick a Card ก็สามารถไปดูกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ